ป่านนี้ โลกแสงนี้ยังบ่ตาว โอ้ย ตะเวนลับป่าไม้ ตะเวนแลลับป่าไม้ โอ้ย ทางเท้าบ่ตาว แล้วสิมาคอยท่าทางเดียใจ เอ้ย ลูกของอ่อน สาธุตอนคอยผู้สอนน้องจริงกว่าน้องพ่อ ລະພໍ່ແມ່ເອີຍ ແລ້ວມາຂອງຂອງຖ້າໃນຫໍປາງຂອງຖ້າອ່ອນ ອ່ອນຊ້ອນດີ ຊິໄດ້ໂລກຍາມຊິກັບເມືອສູ່ບ້ານ ຄຳພັນແທ້ ແມ່ນກະໄຄ ໂອ້ຍເດ້ນ້ອງ ໂອ້ຍນ້ອ ໂອ້ຍນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັບແຕ່ລູກຊາຍຂອງເຮົາອອກໄປເບິ່ງໄຟຟ້າລາຊະດອນ ຈົນຕາເວັນໄຄ່ຄ່ຳລົງແລງລະປ່າ ຍັງບໍ່ກັບສູ່ບ້ານ ປ່ານນີ້ຢູ່ຈັ່ງໃດ ຈັ່ງໃດກໍຕາມ ມື້ນີ້ເຮົາເອງຮູ້ສຶກວ່າດີໃຈຫຼາຍມື້ນີ້ ບໍ່ຄືກີ້ຄືກ່ອນ. ສາທຸ ຂໍໃຫ້ລູກຂອງຂ້ອຍໄດ້ລູກໄດ້ເມຍກັບມາສູ່ບ້ານສູ່ເມືອງກັບໃຄແນ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ຊິຄອຍຖ້າລູກຊາຍຂອງຂ້ອຍມາ.
ແລ້ວບາດນີ້ລົງເຮືອນ້ອຍລຳບັກໃຫຍ່ ໄປຄົນດຽວກັບຜູ້ສາວນີ້ແລ້ວ. ແມ່ເອີຍ ແມ່ເຫັນຜີຫົວໂລ້ນຜົມບັກຍາວ ກຽບຂີ້ໄກ່ເຕັມຝ່າມື.
ມາບີບຫຳຂ້ອຍໄປໄຫນບັດນີ້ ໄຂ່ຂ້ອຍແຕກແລ້ວບໍ່ຈັກ.
ສົມນ້ຳໜັກ ວ່າ
ແຟນເກົ່າຂ້ອຍບີບ
ປາກພັນ
ໂອ້ຍ ຍັງຈອຍ
ເລືອດອອກ ໜ້າເດີ
ໜ້າເດີ
ຈຸບ ຂະນ້ອຍເສນາອາມາດ
ຈະເລີນສຸກ
ທັງສອງຂໍກາບຄາລະວະ
ຈະເລີນສຸກທຸກສຸກ
ໂດຍຂະນ້ອຍ
ຂະນ້ອຍເສນາອາມາດ
ສຸກ ໄດ້ຫຍັງມາ
ຂໍກາບຄາລະວະ
ພາກັນໄດ້ຫຍັງມາຕ້ອນ ຮະ?
ມີທັງໝາກໄມ້ໝາກຕອກ.
ໂອ້ ໝາກຕອກບໍ່ມີ ໝາກຕອກ
ບໍ່ມີບໍ່?
ມີແຕ່ໝາກໄມ້
ໝາກສຽມກໍມີ
ໝາກຂຽບ
ໂດຍຂະນ້ອຍ.
ນີ້ຈອຍສູງ
ໂດຍຂະນ້ອຍ.
ອ້າຍທັງສອງມາແຕ່ໃດກັນ?
ມາແຕ່ຫຼິ້ນສາວ.
ໂອ້
ມາແຕ່ຫຼິ້ນສາວຂະນ້ອຍ.
ອ້າຍທັງສອງຍັງບໍ່ໄດ້ກັບມາ.
ໄປນ້ອງຫຼ້າ
ມາຕາມຫຼັງ
ມາຕາມຫຼັງຂະນ້ອຍ ມາຕາມຫຼັງ.
ແລ້ວຂະນ້ອຍຈະໄປຕາມໃຫ້.
ເອົາໄປ ໄປ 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 ໄປ
ໄປ ໄປຈອຍ.
ອົງຊາຍ ອົງພະຍາລໍຖ້າຂະນ້ອຍ.
ບໍ່ຕ້ອງພິຖີພິຖານນົກຂີ້ດຽດມຶງແຮງເລີຍຈອຍ ໄປໂລດໄປ. ໃສ່ຫຍັງກໍຫ້ອຍໜັກແຮງເລີຍ. ພຸ້ນ ໄປຢູ່ພຸ້ນ.
ມາພີ້ ມາພີ້.
ຜີບ້າຍັງບໍ່ຕື່ນ ຍັງບໍ່ບ້າຕື່ມກັນຢູ່ ໄປໄດ້ໃດອີກ.
พอ ภาษาบักจอยดอกมันพี่บ้าบักบ้องมันแหวแหม่จังเลยพ่อใส่เดี๋ยวพ่อ
สบายดีพ่อ
จะได้ลูก
เอานั่งก่อนพ่อนั่งก่อน
คือหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสมากที่สุด
พ่อ
เอา พอดีใจจะไหนตอนนี้นะ น้องชายมากับได้ผู้สาวมาพ่อก็ได้ผู้สาวมาคือกันตัว
อ๋อ
แม่ครับพ่อ
อายุใส่สนามผู้สาวคือบุเหตุแต่คน ฮะ
น้องอาผู้ใส่จ้อย พุ่นไปเอามาไปเซิร์มาผู้สาวพุ่น
อ๋อแสดงว่าสมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขุสุขคนแม่นบ่ดิ
พี่น้องรัก
เอา เอา เฮ้ย เอาแม่นไผที่สูง เอาผู้ชายเขาลงไปเด้เอาไปที่บ้านเขากษัตริย์ เจ้าภาพมากษัตริย์เศรษฐี
พ่อ พ่อลองเบิ่งผู้สาวลูกนี่
สมบูนางหัวปวดมันแล้วซะเนาะ
ผู้จบผู้งามเลยพ่อ
โดยสบายดีพ่อ
อ๋อ
สบายดีเสด็จพ่อ
ความสุขตรงนี้แก่เจ้าสุขุสุคนอยู่ดีไม่แห้งอันนี้ ผู้สาวไผนี่ผู้นี้
พอ ผู้สาวลูกเองนะ
อ๋อ อันนี้ผู้นี้ เอาคือมาบอกกัน
ผู้สาวลูกเองกับพ่อ
ไปเลือกเอาอยู่ใส่คือมาบอกคู่ไผ่คู่มั่นท่านี่นะ
ไปเลือกเอาอย่างนั้นบุญกุละ
อ๋อ อันซื้อจากไหนนี่ฮะ
บอกให้เพิ่นฟังดู
โดยเสด็จพ่อชื่อจันตุมา
จันทุมา
แม่นแล้ว
อ๋ออันนั้นเป็นสนาม
ว้าย อันนี้ชื่อมวนกมูตัวพ่อ
เอาซื้อจากไหนนี่
อันนี้ลูซี่
โอ้ยดูสิ
แต่ว่าลูกว่าเอาเลยคนละคนจากสี่ลูกว่าเอา
โอ้มาคุณไอ้สัน
คอยเอาเบิดสองเนี่ย
โอ้ ผมมอบให้พิเศษ บ่เป็นอย่างดอกอันนี้ซื้อจากไหนกันนะ
น้องดา
เจ้า
น้องดาบอกชื่อเสียงเรียงนามให้พ่อฟังเลยน้องดา
โดยพ่อลูกเองก็มีชื่อว่าเมธานี
อ๋อเบตตานี
โดย
อ๋อ ต่างคนแล้วก็หักมากันเรียบร้อย
โดย
เพราะเป็นเอากันแล้วบ่เนี่ยฮะ
ยังดอกพอมาหาพอนี่ล่ะ
มาพอกะบ่ว่าหยังต่างคนกะพ่อมกพ่อใจทุกผู้ทุกคนพ่อกะบ่มีความกินขาดแต่จังใดพ่อจะให้พ่อเจ้าอยากให้ลูกได้ลูกได้เมียตั้งแต่โดนๆพุ่นล่ะ
พอคันว่าพวกลูกได้ลูกได้เมียเบิดทั้งสองแล้ว แต่ว่า ทั้งตุมาเพิ่น ກັບໝູ່ຂອງເພິ່ນນະເຂົ້າມານີ້ ເພິ່ນນະບໍ່ມີລູກບໍ່ມີພໍ່ມີແມ່ ພໍ່ແມ່ລົ້ມຫາຍຕາຍເສຍຈາກ ລູກຢູ່ໃນເຊີເພິ່ນກໍມາຢູ່ນຳໄດ້ແໝ ແຕ່ວ່າພໍ່ວ່າຊິຍົກບ້ານຍົກເມືອງໃຫ້ ຖ້າມີລູກມີເຕົ້າເກີດສົມລົດກັນແລ້ວ ພໍ່ຈັ່ງຊິຍົກໃຫ້ແມ່ນບໍ່ພໍ່?
ເປັນຄວາມຈິງ
ລູກບໍ່ ວ່າຫຍັງ ດອກ
ດີแล้วล่ะ ลูกได้คู่หักแต่ละคนมาอยู่บ้านอยู่ซอง พ่อนั่นน่ะจะดีใจหลายหลายลูกชายทั้งสองมารายงานพอว่าคู่หักไผมัน เป็นสุดหัวใจของลูกทุกคน
ໂດຍພໍ່
มานี่พ่อพระองค์แนมเบื้องหลาสาวทั้งสอง มองมาหาเจ้าพ่อ มือนี่หนอพ่อดีใจแท้พ่อดีใจแท้แท้โอ้ยบ้าเท้าผู้สุคน
ໂດຍພໍ່
นี่แหละเนาะคำเอ่ยคำเจ้าเสียเอาโอ้ยนางสอนนอนนำดอกเป็นผู้โอ้ยเด้ดอกให้เจ้าสอนท่านสั่งให้โอ้ยเมียเจ้าผู้สุคนโลกพ่อเอ้ยเจ้าผู้กำไฟลอยได้เมียหอยตายมาเด้อ
โดยพ่อ
พอนะพอดีใจหลายให้เจ้าเอาดอกมาสอนโลกคำเอ้ยขั้นไปเอาเป็นเมียแล้วขอได้น้องโบตีโบตาแก้วโอ้ยสองบาคำโอ้ยทั้งผู้โลกพ่อเอ้ยขั้นจะได้น้อลูกน้อยขั้นจะได้ลูกน้อยบิดาเจ้า
ໂດຍພໍ່
เสวานันเตคำอ้อยโอ้ยน้อมเออเฮนาคำหลังจากพวกเจ้าได้ลูกได้เมียมาทั้งสองคนแล้วให้พวกเจ้าได้ลูกได้เต้าถ้าว่าผู้ใดได้ลูกได้เต้าออกมา
ໂດຍພໍ່
พอสิยกเมืองทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกเจ้าทั้งสอง
ພໍ່ສິຄິດທີ່ໄດ້ພໍ່ອະນຸຊາດເອີຍ
จือจำมาด้วยครับ
ถ้าลูกได้ลูกออกมานี่พ่อสิยกเมืองยกวังให้สิพ่อ
พอจะยกเมืองยกหน้าให้ผู้นั้นปกปักหักษาจังสละ
ໂດຍສະເດັດພໍ່
เดี๋ยวนี้จำคำที่พอนะ
ໂດຍ
พอว่าแล้วก็ให้พวกเจ้าจำเอาทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไม่ให้ผิดให้เถียงกันเด้อ
ໂດຍ
ให้พวกเจ้าพากันปกปักหักษาไว้มานาครนเข้าให้มันสำเร็จเสร็จสิ้น ພໍນັ້ນນະ ນັບມື້ເຖົ້ານັບມື້ແກ່ແລ້ວເດ້ ຈັກຊິງ່ວຍເມື່ອໃດ.
ບໍ່ແກ່ລະລ່າແລ້ວພໍ່ເອີຍ.
ດຽວນີ້ກໍຍັງເປັນໄອເປັນຫວັດຢູ່ ຢາກໄຂ້ຢາກໜາວຢູ່ເດ້ນີ້ພໍ່ນະ.
ໂອ້ຍ ພໍ່ພັກຜ່ອນຊະພໍ່ເອີຍ.
ອີລູຊີ ອ້າວ ຫຍັບເຂົ້າມານີ້ ເຈົ້ານັ້ນກັບບັກສູງນັ້ນນະ ກັບບັກຈ່ອຍນັ້ນເປັນຄູ່ຜົວເມຍກັນແລ້ວ. ພວກເຈົ້າຕ້ອງຢູ່ຮັກສາອັນພາຍບ້ານຂອງພວກເຮົາ. ສ່ວນດອກໄມ້ດອກລາຍອັນໃດອັນໃດພວກເຈົ້າເບິ່ງ ອັນອາມາດກໍຄືກັນ. ໃຫ້ເຈົ້າເປັນຜູ້ຮັກສາ ຈາກທີ່ຄຳຄ່ອຍເວົ້າຄ່ອຍຈາ ແລະ ເລື່ອງທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ພໍ່ຈະໃຫ້ພວກເຈົ້າເອົາກັນເປັນຄູ່ຜົວຜົວເມຍ. ພໍ່ໄດ້ອະນຸຍາດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງແລ້ວຄຳ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຈຳທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ບໍ່ໃຫ້ເປັນໄດ້ຖຽງກັນ. ຈັ່ງຊັ້ນລະ ພໍ່ຊິເຂົ້າໄປພັກຜ່ອນກ່ອນ.
ໂດຍ ພໍ່ ຂອບໃຈພໍ່ມາກເດີພໍ່ເດີ.
ຈັ່ງຊັ້ນລະ.
ສູງໄປສົ່ງສະເດັດພໍ່.
ຕັ້ງໜ້າຕັ້ງຕາເອົາໄປ ໄປ ອາມາດ.
ອາມາດເອີຍ ໄປສົ່ງສະເດັດພໍ່ໄປ ອາມາດໄປ. ຍ່າງໄປລຸຍໆ ເລີຍ ບໍ່ສົນໃຈເລີຍ.
ໄປເຈ້ຍ ເຂົ້າໄປວຽກເຮັດການ.
ຮັກສາ
ໄປ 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 ມາຍຸມາຍະ ບໍ່ຕ້ອງມາສັ່ງມາລາດອກຈອຍ. ຈັກອີຫຍັງກະເປົາອີຫຍັງມາຍຸມາຍະແໝ.
ມີແຕ່ຂອງດີ
ໄປໂລດ ບໍ່ຕ້ອງມາເວົ້າ.
ໄປນີ້
ໄປ ໂອ້ຍ ຊິໄປທາງໃດໄປໂລດ ໄປຈອຍ ມັນຫົກ ຫົກກະເປົານັ້ນກໍພໍແຮງແລ້ວ.
ອ້າຍດົງຍົດ
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ເປັນຈັ່ງຊີ້ດອກ ອີພໍ່ໄດ້ເວົ້າກັບເຮົາຈັ່ງຊີ້ແລ້ວ ສະແດງວ່າອີພໍ່ລາວຊິໄດ້ມອບເມືອງມອບວັງໃຫ້ສອງຄົນເຮົາເບິ່ງແຍງຊັ້ນເດອ້າຍ.
ອ້າຍກໍວ່າຈັ່ງຊັ້ນລະ ລູກຊາຍເອີຍ. ຄັນສົມມຸດວ່າເຈົ້າມີລູກ ອ້າຍບໍ່ມີ ເຈົ້າກໍຄອງເມືອງ ອ້າຍກໍມອບ ອ້າຍກໍຍິນດີແກ່ເຈົ້າ.
ໂດຍອ້າຍ.
ແຕ່ວ່າອ້າຍ ຖ້າອ້າຍມີລູກກໍ ເຈົ້າກໍຕ້ອງຍິນດີກັບອ້າຍ.
ໂດຍ ຖ້າອ້າຍມີລູກເອງ ເປັນຫຍັງນ້ອງຊາຍຄົນນີ້ຊິບໍ່ຍິນດີກັບອ້າຍແມ່ອ້າຍ?
ອ້າຍກໍດີໃຈຄືກັນ.
ໂດຍອ້າຍ.
ນ້ອງຫຼ້າເດີ ນ້ອງໄພເດີ.
ເຖິງແມ່ນວ່ານ້ອງຊິບໍ່ໄດ້ຄອງເມືອງຫຼັງນີ້ ແຕ່ວ່ານ້ອງເອງກໍຍັງໄດ້ຢູ່ເມືອງຫຼັງນີ້ຄືເກົ່າຊັ້ນຕົວະອ້າຍ.
ພໍ່ກໍຍັງບອກເດ້ ອ້າຍນ້ອງຮັກແພງກັນ ເຮົາກໍມີແຕ່ກັນສອງຄົນເທົ່ານີ້ ແມ່ກໍລົ້ມຫາຍຕາຍເສຍຈາກໄປແລ້ວ ມີແຕ່ອ້າຍກັບນ້ອງເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ອ້າຍບໍ່ຮັກເຈົ້າ ອ້າຍຊິໄປຮັກຜູ້ໃດນ້ອງຫຼ້າ?
ອ້າຍວ່າເຮົາໄປເຖາະ.
ຈັ່ງຊັ້ນ ເມທານີກັບອ້າຍອາເນຊາເຂົ້າໄປພັກໄປເບິ່ງໃຫ້ເດີ.
ໄປເອົາຫຼ້າໄປ.
ອ້າຍ ນ້ອງໄປກໍໄດ້ ໄປຊິຟ້າວໄປເອົາລູກແມ່ອ້າຍ. ຊັ້ນນ້ອງໄປກ່ອນ
ໄປລະ ຊິໄປເອົາລູກເລີຍເດ້.
ເຮັດຈັ່ງໃດເຂົາຟ້າວໄປ ຈະໄດ້ເຮົາເຮັດແນວໃດບັດນີ້?
ສັນຕິມາເອີຍ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍຢ່າ ເຖິງວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດຢາ ເຈົ້າຊິມາແຕ່ບ້ານນອກຄອກນາ ເປັນລູກເສດຖີເຈົ້າຟ້າອີ່ຫຍັງກະຢ່າມານີ້
ໂດຍ.
ແຕ່ກໍຕ້ອງກຽມຕ້ອງຄົມ ເຈົ້າເປັນຜູ້ຍາຜູ້ຍິງ ເຈົ້າບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ ນິໄສເກົ່າໆທີ່ເຮົາເຫັນກັນນັ້ນ ເຈົ້າປັດຖິ້ມໄປເລີຍ. ຕອນນີ້ເຈົ້າກໍຊິເປັນມະເຫສີທຽມຂ້າງໃຫ້ແລ້ວ ເຈົ້າກໍຕ້ອງສະຫງຽມກຽມຄົມ ໃຜຊິວ່າຫຍັງເຈົ້າກໍເສີຍ ໃຜຊິປ້ອຍໃຜຊິດ່າ ຄົນຟັງນະຊິດ່າເຈົ້າເປັນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ກໍປັດຖິ້ມໄປໂລດ ບໍ່ຕ້ອງສົນໃຈ ເຂົ້າໃຈບໍ່?
ນ້ອງຊິປັບຊິປ່ຽນເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງທີ່ນ້ອງເຄີຍເປັນ.
ເຂົ້າພັກຜ່ອນນະນ້ອງຫຼ້າ ຂ້ອຍກໍຊິໄປເອົາແນວກ່ອນ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ລູກ. ຜູ້ຟັງເອີຍ ນັບແຕ່ມື້ເຊິ່ງມື້ ມື້ກໍປ່ຽນເປັນເດືອນ ເດືອນກໍກາຍເປັນປີ ຊິລ່ວງມາຫຼາຍແລ້ວ. ນັບຕັ້ງແຕ່ພະຍາຊົງທຳມອບລາຊະບັນລັງໃຫ້ແກ່ທັງຊົງຍົດຜູ້ເປັນອ້າຍ ເຮັດຈັ່ງໃດເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລື່ອງຊິເກີດເດືອດຮ້ອນທາງນະຄອນ ຈັ່ງໃດແດ່ ມັນຊິຮ້ອນດັ່ງເຢັນ ມັນຊິເຢັນດັ່ງນ້ຳ ຫຼືຊິຮ້ອນດັ່ງໄຟ ແຟນນັ້ນໃຫ້ເບິ່ງເອົາ. ສັກນີ້ຂໍຍ້ອນລັດຕັດຕອນມາເຖິງ.